วันนี้จะพามาดูวิธีการประกอบแผ่นคลัตช์รถเทน่าครับ อาจแยกออกมาให้หมดเลยครับ อันนี้เป็นแผ่นคลัตช์พิเศษนะ เนี่ยแผ่นคลัตช์พิเศษ แยกออกมา เนี่ย เราจะเริ่มจากแผ่นแรกนะ แผ่นแรกเนี่ยให้ใส่แผ่นคลัตช์ลงไปก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มประกอบฝั่งนี้ดีกว่ามันจะได้ง่ายครับเพื่อนๆนะ อันนี้คือชุดคลัตช์พิเศษครับ อันดับแรกเลยให้วางแผ่นตัวกลมเนี่ยลงไปก่อนครับ ปึ๊บ ต่อไปอันนี้มันเป็นแผ่นสปริงนะมันจะเป็นด้านเว้าครับ เนี่ยด้านเว้าให้เอาด้านเว้าเนี่ยหงายขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะ ต่อไปนำแผ่นพิเศษแผ่นตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนครับใส่เข้าไป หลังจากนั้น เราก็ประกอบไอ้ตัวนี้นะ แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กนี่มันจะมีด้านที่มันคมและด้านที่มันมนถ้าหากประกอบด้านใดด้านหนึ่งลงไปก็ต้องเอาลงไปด้านเดียวกันทั้งหมดถ้าเอาด้านมนหงายขึ้น แผ่นอื่นๆก็ต้องเอาด้านมนหงายขึ้นแต่ถ้าหากเอาด้านคมหงายขึ้นแผ่นอื่นๆก็ต้องเอาด้านคมหงายขึ้นเช่นกัน อย่าใส่สลับทางไปมาครับ เดี๋ยวผมเอา ด้าน คมหงายขึ้นครับปึ๊บ ต่อไปก็เป็นแผ่นคลัตช์ครับ ตามด้วย แผ่นเหล็ก แผ่นที่สองนะก็เอาด้านคมหงายขึ้นเหมือนกันนะ ตามด้วยแผ่นคลัตช์ แล้วก็แผ่นเหล็ก ตามด้วยแผ่นคลัตช์ แล้วก็แผ่นเหล็ก จึ๊บอันสุดท้าย เป็นแผ่นคลัตช์ แล้วก็ฝาครอบ นะ ฝาครอบเนี่ย เวลาประกอบปุ๊บ เราต้องเช็คด้วยว่ามันเข้าสุดไหมถ้าหาก มันเป็นแบบนี้มันเข้าไม่สุดเราก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนหาตำแหน่งครับ ให้มันเข้าสุดแบบนี้มันจะประกบกันสนิทเลยครับ แบบนี้นะ อ่ะถามว่าเฮ้ยผมไปหาซื้อแผ่นคลัตช์แผ่นพิเศษมาแล้วมันไปหามาไม่ได้เนี่ย เราจะแก้ไขอย่างไร ก็ให้เราถอดชุดแผ่นคลัตช์พิเศษเนี่ยออกเลยนะไม่ต้องใส่ครับ ไอชุดแผ่นเนี่ย ถอดออกเลย แผ่นเหล็กตัวเล็กๆนะก็ถอดออกสองตัวนะถอดออกเลยครับไม่ต้องใส่ ก็ให้เรา เอ่อไปเอาแผ่นคลัตช์หนาๆ เต็มๆแบบนี้เหมือนกับเพื่อนเนี่ยมาใส่แทนครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เนี่ยหลังจากนั้นก็วางลงไปครับ ค่อยๆขยับลงนะ ต้องอันนี้ด้วยโยกนิดหน่อยครับบางจังหวะ มันไม่ตรงเราก็ต้องโยกช่วยครับ ชึบ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้สำหรับวิธีการประกอบแผ่นคลัตช์รถเทน่า